พบกับผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเล่นเพลงเก่าครับเพลงนี้ครับบินเดี่ยวของ JR จากอัลบั้ม JR บินเดี่ยวคงไม่ใช่ JR Offside แน่นอนขนาดชื่อเพลงยังบินเดี่ยวเลยเพราะนั้นมันก็ต้อง JR บินเดี่ยวแน่นอน นะครับผมจัดไปครับ สวัสดีครับสบายดีไหม สนุกแค่ไหนที่อยู่กับเขา ที่สุขทุกข์หรือยังมีเดียวช่วยบอกให้รู้ช่วยบอกให้รู้ยังดีอยู่ไหม ส่วนกับผมสบายดีครับ ไม่มีใครแล้วสบายดีนะ ขยับไปไหนไม่มีพันธะ ชอบอย่างนี้อยู่อย่างนี้ไม่ยอมมีใครอยากจะบินเดี่ยวและเลิงทุกวันไม่ต้องมีใครเกี่ยวสบายเหลือเกินอยากจะบินเดี่ยวคนเดียวให้เพลินไม่อยากผูกพันไม่อยากติดพันอะไรกับใคร ขอบคุณครับที่กลับมาหา รอก่อนนะครับพอดีไม่พร้อม อยู่กับเขาลาก่อนนะถ้าหากว่าผมสะดวกเมื่อใดจะโทรไปหาอยากจะบินเดี่ยวและเลิงทุกวันมีใครเกี่ยวสบายเหลือเกินอยากจะบินเดี่ยวคนเดียวให้เพลินไม่อยากผูกพันไม่อยากติดพันอะไรกับใคร ยังอยากจะบินเดี่ยว ไม่ต้องมีใครเกี่ยว ยังอยากจะบินเดี่ยวคนเดียวให้เพลินอยากผูกพันไม่อยากติดพันอะไรกับใคร ละเลิงทุกวันไม่ต้องมีวอยเกี่ยวบายเหลือเกินยังอยากจะบิน เดี่ยวคนเดียวให้เพลินไม่อยากผูกพันไม่อยากติดพันอะไรกับใคร